ไหน
ตัวนี้มีคนซื้อแล้ว
ไม่ขายเหรอ
สองพันห้า
นิวซีแลนด์นะ
เออ
ว้าว
<laughs> ตัวนี้มีคนซื้อแล้ว แต่ตัวนี้เก็บไว้ไอ้ตัวนั้นเก็บไว้
สองพันห้านิวซีแลนด์นะคะเนี่ยหมาตัวน้อยเนี่ยโอ้ตายแล้วจะไปเพาะพันธุ์หมาขายดีกว่าเนี่ยไม่ได้ละ
Yeah, put it down quick.
<laughs> We
<laughs>
No
already sell this one. We sold.
You sold it? Yeah.
Yeah, they come to pick up another two.
two thousand five hundred โรบิน
Yeah, yeah, yeah.
Oh, I gotta get the dog for make that.
<laughs>
No.
Very expensive.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาดูหมานะคะ แล้วพามาดูร้าน deli ที่นิวซีแลนด์นะ คะ
Yeah, couple of videos.
มืด
No, because I
พี่พี่เขาเป็นคน
how to follow in the YouTube.
ไทยนะคะ
I can read when she add on the Facebook and
เดี๋ยวจะพา ไปดู พามาดูลูกหมาเกิดใหม่
her.
ไป
But if she not add,
ค่ะเป็น puppy นะคะสังเกตดูว่า
because I don't sign yeah,
Oh, you won't, you
puppy
because I not I not have a YouTube.
don't have you don't have YouTube.
Yeah, so I can't say.
Have you got a Gmail account?
Yeah,
Yeah, Gmail. You should be, you should be able to just use your Gmail account.
yeah, but I didn't sign. <laughs> So I just see on the Facebook and if she load on Facebook and I
<laughs>
นี่นะคะร้าน deli
Ah, yeah.
เหมือนร้านบ้านเราเซเว่นอีเลฟเว่น
Yeah, looks like.
มากเลย
You paint in the book.
Yeah. What are you doing here on video?
Yeah, um,
คล้ายๆคล้ายๆ
Hi, Kale.
Hello, how are you? So back. <laughs> I work hard.
I know.
เออแก้วฮัลโหลไหมความแล้วก็ฮะ
แล้ว
Say hello ละ Yeah, she want to see the puppy.
She want to video first.
Hey?
She want to video.
นี่แม่หมาบันนี่
She won't have it.
<laughs>
อันนี้แม่หมานะจ๊ะแม่หมามาพามาดูลูกหมาฝรั่ง
มีถามกัน
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรนะคะพี่
ชิสุเมลทิส
ชิสุ อันนี้หมาพันธุ์ชิ สุโดแก้ว
Oh, you too.
That's for the
นี่พอลูกมันดื้อว้ายดูแม่ดูแม่เฮ้ยมีชื่อยังเนี่ย
puppies, yeah.
มีชื่อแล้ว
อุ้มได้ไหม
ได้
I'll climb over that.
โรบิน
อยากจะอุ้มตัวไหนพี่โกพี่โกออกมาแล้วพี่โกพี่โก
please hold the camera.
มานี่
I'll climb up over that. That's it.
Hold the camera กับลูกแอดมันนี่เมียตัว
Look at you or the or the puppies?
<laughs>
Puppy แก้ว
Bye.
Yeah.
ฮัลโหล
Mm.
ฮัลโหล แก้
This one named Sophie.
ว
You can touch, yeah.
โซฟี อ่ะ come on.
พี่โกพี่โกออกมาแล้วพี่โกจะเห่าทำไมล่ะลูก
ฮัลโหล
พี่โกก็ออกมาสิแม่เองมานี่พี่โกมานี่อืม
ฮัลโหลพี่แก้ว
Don't lean on that heater, monkey.
เรานั่นทีวีเปิ่นเออเป็นทีวี
ไม่ใช่ทีวี
There's a T V, is it?
นี่พี่โก
Oh no, heater.
พี่เกิ ล
Yeah, it is a heater.
อะไร
ตัวนี้มีคนซื้อแล้ว
ไม่ขายเหรอ
สองพันห้า
นิวซีแลนด์นะ
เออ
ว้าว
<laughs> ตัวนี้มีคนซื้อแล้ว แต่ตัวนี้เก็บไว้ตัวนั้นเก็บไว้
สองพันห้านิวซีแลนด์นะคะเนี่ยหมาตัวน้อยเนี่ยโอ้ตายแล้วจะไปเพาะพันธุ์หมาขายดีกว่าเนี่ยไม่ได้ละ
Yeah, put it down quick.
<laughs> We
<laughs>
No
already sell this one. We sold.
You sold it? Yeah.
Yeah, they come to pick up another two.
two thousand five hundred โรบิน
Yeah, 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 yeah.
Oh, I gotta get the dog for make that.
No.
Really expensive.
We keep this one and that one is ก้อย พี่ก้อย
Ah,
อ๋อพี่
ไงเขามี
yeah.
ก้อย
ลาเต้เพราะว่าพ่อหมา
อ๋อ
เขาก็
เอาแก้วอุ้มมา
เขาได้ตัวหนึ่ง
อุ้มได้ลูก
สำหรับพ่อหมาพ่อพันธุ์
ตัวน้อยกว่ามะม่วงอีก
อ่ะตัวน้อยกว่ามะม่วงอีกอ่ะ
อ่ะ อุ้มก่อน
You want to hold it, monkey?
โอ้
นาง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 กลัว
มังคี
Ah.
อ๋อกลัวหมาเหรอ
นางกลัวทั้งหมาทั้งแมวนางกลัวสัตว์
อืม
แม่มันมันแก้วตัวนี้บดิ้นน้องอุ้มมาสวย you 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 look at the camera
<laughs> เอาแล้วมีแมวที่บ้านแล้วกลัวแมวเหรอ
ไม่กล้าอุ้มแมว
อ๋อเหรอ
แต่จับอย่างนี้ได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยกล้าอุ้มเท่าไหร่
อืมอันนี้เขาก็ลืมกันไปแล้วเนาะเขาอุตส่าห์เล่นกันตอนเด็กๆลืมบันนี่ไปแล้วเหรอเอาออกมาแล้วเดี๋ยวออกมาก็ฉี่อีกแล้วห้ามออกสิลูกเดี๋ยวก็มาฉี่
อืม ได้ อ่ะ อ่ะอุ้มก่อนลูกเอาอุ้มมือมามาเป็นหยังมันมันมีหยังอ่ะนั่งลงก็ได้เอานั่งลงในแมววางตักนี่
<laughs> ต้องออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันฉี่ถ้าเพิ่งตื่นเดี๋ยวเขาจะฉี่ต้องให้เขาออกไปฉี่ก่อน
ตัวละสองพันห้านะคะเนี่ยลูกหมา
สองพันห้าร้อยเหรียญนิวซีแลนด์นะ
เออสองพันห้านิวซีแลนด์นะไม่ใช่สองสองพันห้าบ้านเรานะจ๊ะ
ไม่สองพันห้าร้อยบาทเนี่ย มาจังเลยนะโยชิ
ตายแล้วแม่จะไปเพาะพันธุ์หมาแล้วไม่ไปแล้วทำงานลงปลา
โย ชิ
ฮะบันนี่บั
Mm, you're a clever wee girl, aren't you?
นนี
Hey, you're a clever girl.
่ อืม
เอาเอาออกมาทำไมนะลูก
พากันออกมาละพากันออกมาละแข็งแรงนะดูเลยนะเนี่ย
นี่โยชิ
You're a good girl.
อัน
โยชิ
อันนี้โยชิ
สวัสดีนะโยชิ
เอาพี่เกลสวัสดีหน่อยพี่เกลอุ้มผมหน่อยครับ
อื ม
Yeah. Ah.
Get for her to touch it โรบิน
Yeah.
เอามืออีกข้างหนึ่งมาอุ้มสิลูกโอ้มันนี่ก็ตัวอิจฉาลูกนั่นแหละอืมมันแต่งามน้องมา
นู่นน่ะ อิจฉา
<laughs> They're not snookered now, are they? <laughs>
อืมแข็งแรงนะเนี่ย
แข็งแรงแม่เขาเลี้ยงดีใช่ไหมลูกดูแม่เขาสิป้อนลูกจนตัวเองผอม
อืม
Hmm?
ตัวนี้ลูล่าลูน่า
ตอนนี้ยังกิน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 นมอยู่ไหมอันนี้ไม่ยอม
กินเป็นบางครั้ง
อันนี้ไม่ยอมอยู่แล้วไม่ยอมอยู่แล้ว
ทำไมมันเหม็นเหม็นนะ
<laughs> ไม่ยอมอยู่ละแล้วกระต่ายไปไหนแล้วพี่
กระต่ายอยู่หลังบ้านออกไปข้างนอก
ต้องไปไว้ข้างหลังใช่ไหมอืม
อยู่นอกบ้านแต่เขาเข้ามานอนตอนคืน
อันนี้แม่นี่แม่หมา
นี่ออกไปเล่นข้างนอกได้นะเพราะว่าจะได้ไม่เขาจะได้ไปไปเล่นข้างนอกไปเร็วมานี่เลยมานี่เลยเร็ว
ไป ไป ไปเดี๋ยวช่วยอุ้มไปตัวหนึ่ง
ตามมาตามมา
อ๋อเดินมาทางนี้ใช่ไหม
มานี่เลยมานี่เลยเร็ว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 ลูก
ไป ไปบิน we go outside
ออก มาข้างนอกเลย
แจ้งหน่อยออกมาทางนอก
แล้วไปเล่นข้างนอกกันแล้ว
กลัวพี่เนี่ยเหมือนไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ไม่ได้ใช้ ออกมาแล้ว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 วิ่ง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 จับ good girl
Good girl, good girl.
โอ้โหยังไปไม่ถึงไหนเลยฉี่แล้วเหรอ
Good girl.
ดูสิเกือบไม่ทันฉี่ครึ่งนึง เกือบไม่
หมานะคะหมา
Oh, there's a couple of bunnies there.
ยังไงกระต่าย
ดอกแก้วกระต่ายปุ่นนั่น มีกระต่ายด้วยนะคะนู่น แต่วันนี้เรามาแอวหาหมา เมียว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 แต่ตายลืมแมว เขาเรียกโอ้ยแต่เรามีลุมพี่เกล พี่เกลก็ขาแข็งเลยนี่ พี่เกลจับน้องหน่อยลูก
พี่เกลกลัวหมาเหรอ
อุ้ย นางไม่นางไม่ค่อยกล้าจับสัตว์พี่อืม
เหรอ
เพิ่งมาอยู่นี่แหละได้ได้จับได้นี่
เขาผอมลงเนาะกำลังยืด
เขายืดเขาสูง
กำลังยืด
จับได้ลูกจับมันดีๆค่ะนี่เด้อ โซฟีโซฟีเนาะ
อาจารย์พี่โก
เออพี่โกพี่โก
โซฟีตัวนี้
พี่
กินนมแม่ตัวนั้นลูน่า
พี่โก
ลูน่าขายแล้ว คนที่มารูมา
เออ ใช่ไหม
ทางเวลลิงตันน่ะเขาจะซื้อกันเยอะหลายคนแต่ว่ามาข้อไม่ขาย
เออ ทำไมอ่ะอ๋อเนี่ยมากินนมอีกแล้ว
มาข้อมอยากอยาก อยากเห็นคนซื้อว่าเขาจะเลี้ยงหมาเราดีไหม
โอ้ยตายแล้วลูกกันกินนมแล้ว ตายแล้วแม่ก็นอนเอ็นเลยนี่เกลฟอนี่มากินนม
<laughs> ไม่ขับไม้ไหม
Got a stick.
โยชิ
โอ้ยนี่ก็สนใจพี่
วันบอย three girl
เกลจังเลย
Yeah.
เอ้าจะไปกินอะไรตรงนั้นล่ะลูก
พี่เกลรูปหน่อยพี่เกลรูปหน่อยครับ
ออกมาออกมา
พี่เกลรูปหน่อยครับผมอยากให้พี่เกลรูปผมครับ เกลรูปหน่อยครับนั่นมันชอบเกลอ่ะรูปผมหน่อยครับมันจะย่าลูกมันถึงจะนั่นน่ะหมามันมันมันมีเขี้ยวเตี่ย
โอ้ เขาชอบพี่เกลเขาชอบพี่เกลดูสิ
มันจะมีเขี้ยวมันย่าอย่างบ่ได้ หมามันน้อยอยู่ เนี่ยแหละเขาเรียก puppy ว่าแต่เขาก็ puppy dog เหรอ
พ่อพี่
เออ
Puppy, yeah.
อ๋อไอ้พ่อมันชอบพี่เกลเด้อโอ้ยแต่แล้วพี่เกลก็มายุบน้องกำเลี้ยว
<laughs> เขาพุงเลย
อืม
What do the rabbits think of all that?
อ๋อพี่พี่เกลไอโบเมนหรือเปล่า
What do the rabbits think of them?
What is that?
ฮะ พี่เกลสเมลหรือเปล่า
โอ้ดูเขารักพี่เกล
เออบันนี่บันนี่กับอันนี้เหมาะอ่ะ บันนี่กับขนม
โอ้เขารักพี่เกลอ่ะตัวนั้นน่ะตัวนั้นเขาอยากไปโอ้กลับบ้านกับพี่เกลแน่เลยตัวนี้พี่เกล
นม นมไม่นี่แล้วเนาะ นมไม่ค่อยเต่งอะเนาะโอ้โห
ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าเริ่มทิ้งนมแล้วไงกินแค่วันละสองสามครั้งเอง
โอ้โหดูดแม่น่าสงสารแม่เกิน
ใช่
ตายละ โอ้ตายละแม่ก็อินดูอินดูเนาะ ดูแต่ดูดหวาดโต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  โอ้ตายละยำหัวนมกูจะได้บ่ไหว <laughs> ถ้าเป็นแม่
<laughs> คิดดูสิบางบางตัวมีตั้งเจ็ดเนี่ยแม่ก็ตัวเล็กแบบเนี้ย
เนาะ เนาะ อ่ะอันนี้นี่จุกนี่จุกนี่เหลืออยู่
เขาก็กินนะ มันเริ่มยุบแล้ว
เออ
ตอนนี้อาบน้ำแม่ก็ยังไม่ได้ต้องรอให้ลูกหย่านมก่อน
One sort now.
เนี่ย go to the welcome working
เออ
<laughs> โอ้ยแมวสูง
อุ้ยขาย ขายขายแพงเนาะ
ช่วงล็อกดาวน์ประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน
ว้าว
เพราะช่วงล็อกดาวน์คือคนออกจากบ้านได้มีแต่อย่างคนแก่คนอะไรเงี้ยเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาเหงาเขาอยากได้หมาหมาทั้งนิวซีแลนด์มีขายแค่ช่วงล็อกดาวน์สามสิบห้าตัวทั้งนิวซีแลนด์อืมแต่ตอนนี้มีสามร้อยกว่าแต่คนก็ยังแย่งกันซื้ออยู่นะ
เฮ้ยจริงดิ
อย่างพันธุ์ไอ้ Golden Retriever แล้วก็พันธุ์อะไรนะที่เขาเรียกอะไร Noodle
อ้าวสวัสดีครับตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ครับอย่างเดียวเลย
ตัวเมีย มีตัวผู้ตัวเดียว
พี่เตียวชอบพี่เกล
ลูกชายพี่ก้อยเขาตัวผู้อะ
อืม สวัสดีครับ หมาลุมหมาลุม
<laughs> ช่วยด้วยหมากัด
ตายแล้วถ้าเพาะพันธุ์หมาขายไม่น่าพี่ก้อยเขาถึงอยากเพาะเนาะ
พี่ก้อยเขาไม่ได้เพาะ
เอาแล้วเขามาผสมพันธุ์ไง
พี่อยากได้ไงพี่อยากได้ไว้ของพี่ตัวหนึ่งแล้วพี่หาพ่อไม่ได้
อ๋อแต่มันเกิดมาหลายตัว
พี่ก็เลยไปขอพ่อเขาเขาก็คือตกลงทำสัญญากันไว้เลยเขาเอาตัวหนึ่งพี่เอาตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดตัวเดียวคือเป็นของพี่แต่ถ้ามีหลายตัวอะไรเงี้ยเขาขอเลือกก่อน
อ๋อ อ๋อแต่อันนี้เขามาเลือกก่อนเลยใช่ไหม
เขาเอาเขาไปเขาก็ไม่ขายเขาจะไปเลี้ยงเองแล้วเขาจะรู้สึกเขามีคนอย่ากัดกันสิลูก
อ๋อนี่กัดกันเหรอมันเล่นกันหรือเปล่า
โอ้ยเมื่อกี้กัดโอ้บันนี่บันนี่ไม่ต้องน้อยใจนะลูกแม่ยังรักบันนี่อยู่เหมือนเดิม
อืม <laughs> อ๋อ
เที่ยวคนสวยอะน่ะแม่เขาจะไปแยกละ
อืม
สองตัวขาย
หนูตัวสองพันห้านะคะเนี่ยสองพันห้านิวซีแลนด์คูณไปนะยี่สิบบาทอืม
<laughs> นี่ตัวตัวนี้เกิดมาหางกุด หางหางครึ่งเดียวตัวนี้เกิดมาให้หางเหมือนกระต่ายเลย
ฮะ อืม แข็งแรงนะดูเลยนี่โดดดุบดับดุบดับนะเนี่ย
มาพี่โก้พี่โก้กลัวลูกพี่โก้กลัวโอ
แล้วแล้วแล้วแบบโอ้
้
แล้วบันนี่อยู่อยู่ข้างนอกแล้วเขาไม่เป็นไรเหรอ
บันนี่กระต่ายเหรอ
กระต่ายบันนี่เขาเรียกกระต่ายไหม
อ๋อ กระต่าย <laughs> ใช่ใช่
เออ
<laughs> พี่มีหมาชื่อบันนี่อ๋อตอนคืนเขาเข้าไปนอนข้างใน
อ๋อตอนคืนก็ไปนอนข้างในอยู่
อืมเขามาเล่นเฉพาะข้างนอกเวลากลางวันโอ้คมเขี้ยวคมแล้วนะเราอ่ะอืมกัดเจ็บแล้วนะ
สนใจกล้องแม่นะมันจะทนได้กล้องไงแม่มันจะทนได้กล้องไงแม่ พี่เตียวอยากอุ้มผมไหมคะพี่เตียวมานั่งข้างๆแม่มาเดี๋ยวแม่อุ้มอุ้มอุ้มน้องใส่ อาจจะดูนมกะนมมันนี่หลวงนะดูปะได้เหรอ
<laughs>
นมมันนี่มันจะหลวงครับดูปะได้ครับกลัวปะต้องกลัวลูกหมามันน้อยอยู่มันจะมีเขี้ยว นี่อยู่นี่อ่ะจับดู
อยากได้อันสีขาว
โอ้โหตัวสองพันห้าแม่ไม่มีสตังค์ลูก
อยากได้สิ <laughs> เกลก็ไม่อุ้มอยู่ดีแหละเกลก็ไม่เลี้ยงอยู่ดีแหละ
ใช่
อ๋ออยากอุ้มใช่ไหม
อยากอยากได้ตัวสีขาวเขาบอกงี้อยากอุ้มตัวสีขาว
อ๋อ ถ้าเกลอยากได้ไปเลี้ยงนี่แม่ไม่มีปัญญาซื้อให้อยู่แต่ว่าแม่ไม่มีเวลาเอาใจใส่
<laughs> ใช่เพราะนั่นแหละที่มาคอมเขาไม่ขายให้คนไกลๆเพราะกลัวไม่มีเวลา
อืม
มาคอมจะเลือกขายเฉพาะคนที่อยู่บ้านตลอดหรือว่าคนแก่ที่ retire แล้ว
อุ้ม เพราะว่าเราขนาด
เพราะหมาพวกนี้มันต้องดูแลกันตลอด
ใช่เพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเราทำงานอย่างเงี้ย
ใช่
แม่
ไหนจะคนหนูมีเด็กอยู่ด้วยไง
อ๋อ
เออไหนจะคนเนี่ยที่จริงจะมาเมื่อวานแล้วไม่รู้ตาลวิน
โอ๊ยอย่าเถาะ อย่าเอาเสื้อพี่เกลไป
มันก็เคยเล่นเที่ยวปีนะ
แล้วนี่ก้อยทำงานเลิกแล้วเหรอ?
เลิกเลิกสามสองโมงครึ่ง
เออ ดีจังเลยเนาะ
อืม
พี่อยากทำงานแบบนั้นมั่งอะ ที่เลิกเร็ว ๆ แบบเนี้ย <chuckles>
โอ้ เหนื่อย
อืม
เพิ่มตังค์ให้ห้าสิบเซนทุเรศมาก
เหรอ?
อืมแต่เขาเพิ่มให้สองรอบแล้วรอบที่แล้วเพิ่มให้ดอลหนึ่งรอบนี้มาเพิ่มให้ห้าสิบเซนแต่ไม่รู้ว่าก่อนคริสต์มาสนี้มันจะเพิ่มให้อีกไหม
โอ้ แต่ก็ถือว่าเพิ่มเร็วนะ อุตส่าห์เพิ่ม ๆ ๆ
เพราะว่าหนูเป็นตัดปลาเขาก็เลยเพิ่มให้เร็ว
อ๋อ
อืมโอ้แต่เหนื่อยเพราะว่ามันปวดเนื้อตัวหมดเลย
อ๋อ
เพราะเรายืนตัดตลอดเวลาแล้วมีดมันไม่คมแล้วเราต้องใช้แรงอ่ะแล้วมีดเขาก็ไม่ได้แบบว่าให้มีดเรามาดีๆไงให้มีดแบบคือมีดอ่ะมันมันมัน
อ๋อ
sharp ทุกวันมันก็ร่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้มีดเขาเห็นเราเป็นพาร์ทไทม์เขาให้มีดอันเดียวอย่างเงี้ยมีดก็ไม่ค่อยดีเอาไปเกี๊ยวน้องกินนมอยู่น้องกินนมอยู่ครับพี่เกลระวังกล้องแม่ครับแม่ถ่ายวีโออยู่ครับ
อาๆ มัม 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 อะ มัม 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 มัม
แต่มีสัตว์เลี้ยงมันก็น่ารักนะ
อืม มันเหมาะกับพี่ไง <chuckles> เพราะพี่ไม่มีลูกแล้วก็
ไม่ขนาดหนูเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยเราก็รักเราก็เอ็นดูแบบเนาะ
ใช่
ใจอยากได้หมาแต่ว่าหมามันต้องมันเราเลี้ยงในบ้านไม่ชอบเลี้ยงในบ้าน
อ๋อ
อืม
แล้วเป็นหมา หมาพวกนี้มันเลี้ยงในบ้าน
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่เลี้ยงในบ้านแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรามันหลายอย่างเนาะค่าใช้จ่ายขนาดแมวนี่ไปหาหมอทีนึงหมดเป็นร้อยเป็นร้อยเลย
อา อันนี้ต้องลงทะเบียน ต้องจ่ายทุกปีด้วย
ใช่ไหม
ปีละ ร้อย เหรียญ
จ่ายเพื่อ
แต่ว่าถ้า ฮะ เขาเรียกอะไรนะ ลงทะเบียนอะ ลงทะเบียนว่าเรามีสัตว์เลี้ยงอะ
เอาเหรอ
ใช่ แต่ว่าของพี่ก้อยเขาบอกเขาจ่าย สาม ที่ Timaru ของพี่เป็น Waimate เอ่อ Castle ที่ Timaru เขาจ่าย อ่า ถ้ามีรั้วรอบขอบชิดจ่าย สามสิบห้า เหรียญ
อ๋อ
แต่ของพี่เป็น Waimate จ่าย ร้อยหนึ่ง แล้วแต่เขต
อืมพี่เกลผมใครเล่นกับพี่เกล <laughs> อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ทุกเดือนต้องไปวัค
ให้ใครเล่นกับปี
ฉีดวัคซีนนะ จนหก ครบ หก เดือน แล้วก็ฉีดทุกปี
อืมหมดเหรอแก้ว
อยากไปอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ?
จากใจนอนกับหมากะเออพอหมาประกาศตะไคร่คบพี่เตียวละใครเล่นกับพี่เตียวหมาน้อยมันมันจะมีมันมันจะมีเล็บเขาห้องหมามันมีเขี้ยวมีเล็บเตียวหัว
<chuckles>
อย่าได้มันก็แค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยเหมือนมันเถียงกับเขาเนี่ยอ่ะนั่นก็น่ะแม่มันก็จับแยกอ่ะมันเหมือนกับเวลาแก้วเถียงกับแม่อ่ะเหมือนกันเลย
<chuckles>
เต็มแล้ว
เหมือนกันเลย ไป จะเข้าบ้านก็ได้นะ ไป เข้าบ้านไปก็ได้
แต่ที่ตัดสินใจเอาแมวมาเลี้ยงอ่ะคือเพราะลูกไง
ก็แกเขาจับแมวไม่ได้
เขาเหงาเปล่าเพราะตอนแรกคิดว่าคือเขาติดเราพี่ติดแบบ
เขาก็ อ๋อ
เราก็เลยอยากหาอะไรให้พี่ชาลีเขาเลยแนะนำ
อ๋อ
บอกว่าไม่หาสัตว์มาให้ลูกอ่ะเผื่อลูกจะเออนางก็ดีขึ้นนะนางก็หยุมอยู่กับแมวแต่โหก็แมวเกลแมวเกล
แม่
ยะ
We've got no.
บ้านพี่เขานี่ออกมานอกเมืองนะคะ อยู่อีกเมืองหนึ่ง What the what the name the the town this one? อ๋อ
Saint Andrews.
อ๋อเซนต์แอนดิวนะคะเนี่ย แกแต่แกเป็นคนไทยค่ะ แกเปิดร้าน อ่า ร้านคล้ายๆเซเว่นบ้านเราเนาะเขาเปิดขายอยู่ อันนี้บริเวณบ้านเขาหลังบ้าน พี่เขามีสตังค์ <laughs> เขามีร้านเป็นของตัวเอง เลี้ยงหมาแค่ขายหมานี่สองพันห้าก็โอ้โห ไปละ มีตั้งสี่ตัว นี่จะจากทำงานโรงปลานี่จะมาซื้อหมามาเพาะพันธุ์แล้วเนี่ย มีกระต่ายด้วยนะครับ บ้านนี้มีกระต่ายด้วย
ยุบอะยุบได้ก่อ
นี่คือกระต่าย
ยุบได้ก่อ
พี่เขาเลี้ยงกระต่ายด้วยมีกระต่ายสองตัว
ยุบได้ก่อแม่
โอ้โหยุบไปได้ไปได้หมูมันมาให้ยุบค่ะ มีกระต่ายสองตัวไม่ให้จับ กระต่ายอย่างอ้วนอ่ะ นี่นอนอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ อันลานไปนี่ อันลานเลย อันลานเลย อันลานเลยกระต่ายนะจ๊ะ บ้านแถวโซนข้างนอกนี้ก็จะถูกกว่าในในเมืองหน่อย แต่พี่เขาขายของนะเขาก็อยู่ได้สบายสบายเออ
อยู่กันไหมอ่ะ
ใครเล่นตัวไอ้ตัวมาเล่นกับมัน
จะเล่นก็เป็นอย่างไร
หมาก็อยากเล่นกับลูก ลูกก็ไม่กล้าเล่นกับหมา
ก็เราจะเล่นก็เป็นอย่างไร
ก็อุ้มมันสิมาไข่อุ้ม อุ้มพร้อมนอนดู อืม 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 หมาใครเล่นกับลูก ระวังหมาไม่แตงแตงปากหมาหนาแก้ว หมามันน้อยอยู่
อ่ะเจ๊คุกกะคุก
ว่าไปเลย
มันขอเกี้ยว
<laughs> ใครเล่นกับปี
But they can jump in it.
Yeah.
พามาดูสวนผักเนี่ย พามาดูสวนผัก สวนผักของพี่เขา
นี่ จนไม่มีที่ปลูกแล้ว
Oh, look at that, Coy.
มีมะเขือ มีอ่าแคนตาลูป แล้วก็มีแตงโม
อุ้ยสตรอเบอรี่ปลูกงี้ดีนะ
มีสตรอเบอรี่ มันไม่มีพื้นที่ไง
No.
ไม่สตรอเบอรี่อ่ะถ้าปลูกขึ้นที่สูงอย่างเงี้ย เราได้กิน
เออ แต่นกมันบินเข้าได้ <laughs>
แต่ว่าถ้าปลูกปลูกกับพื้นอ่ะ มันแฉะน้ำแล้วมันไม่ได้กิน
อ๋อ
ที่บ้านอ่ะ
นี่ไงพี่ปลูกข้างในอะเห็นไหมพี่เอากล่องมาตั้งแล้วพี่ปลูกตามในรูเอา ไอ้กล่องสีเหลืองๆอะเห็นปะเข้าไปดูสิแล้วพี่เอาใส่รูข้างๆเห็นไหมกล่องเหลืองๆนี่ไง
ของ อ๋อ
นี่พี่ก็เอาใส่ในรูนี่เห็นปะแต่ว่าเนี่ยมันนกมันกินอ่ะ เพราะพี่ไม่ได้ดูแล
เนี่ยเพราะอย่างเงี้ยมันมันยังได้กินเห็นไหมแต่ว่าถ้ามันอยู่กับดินนะมันจะกลายเป็นเรื่องเหลืองเหมือนมันเน่า
ใช่ <laughs> ที่นี่มันค่อนข้างจะยุ่งยาก
เนี่ยแล้วก็อยากปลูกกะเพรามากเลยแต่ว่าปลูกกะเพราไม่ได้
พี่ก็ปลูกไม่ได้ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมะเขือพี่งามมากฮะ
Did it come with that? Did it come with that?
No.
Yeah, you put that.
นี่นะคะ glass house
This what they come.
Yeah.
glass house ของพี่เขา
Yeah, and uh, we have to put this one for tie them because they
Oh, yeah, yeah. Wire cars in there, yeah.
พี่ต้องปลูกชิลี
too um yeah นี่ไง chili
อ๋อนี่อ๋อเออ
อ่า
แต่ชิลีฝรั่งเม็ดใหญ่
เอาของเราของไทยพี่เอาใช่พี่พี่เพาะเม็ดเองพี่ซื้อมาจาก
ของไทยใช่ไหม
Bunnings เม็ดอะ
เออเพราะว่าเม็ดเม็ดมัน นี่
What about insects? Do you get them and aphids in here, you know, little white flies?
เออ we not yet.
เดี๋ยววิธีการปลูกสตรอเบอรี่เดี๋ยวแม่จะเอาไป เลียนแบบก่อน
We get the one that outside in over there.
Well, you can put them on the level.
คุมไว้อีกหน่อยนึง
ใช่เผื่อมันไปหมด นี่ไงบ้านนี้ข้าง
นี่นะคะ
บ้านเขาก็มีเขาเห็นพี่มีเขาก็ไปซื้อมาบ้างข้างบ้าน
glass house เฮ้ยเขาไปซื้อที่ไหน
ไม่รู้เขา